เดี๋ยวส่งไปให้ อาปอเขาอยากดูหน้าน้องขวัญหันดูกล้องหน่อย เดี๋ยวเออนั่นแหละสวัสดีอาปอโบกมือด้วย สวัสดีอาปอสวัสดีโบกมือ เดี๋ยวไม่เก่งเลย
ไปทำตามที่ผู้ใหญ่บอกสิลูก
มา เรียกเอามาเรียกเอามา
เป็นเด็กดี
เออมามา มามาพูดด้วยดังๆ
มาม่าป๊าป๊าน้องชาย
มาครับ
คิดถึงอยู่อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
มามา
รีบ
ตอน
ครับ
มารับน้องชายแบบ
นี้อยู่ไหนครับ
บอกเลย น้องไม่อยากให้มารับ
พี่ปีเขาอยากป้อนน้องน้องน้องชายอยู่นะ แต่มันเต็มปากอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปเล่นหนังเลยปะ ทำไมจะกินทรายสองคน ยิ่งกินยิ่งเค็มเว้ย
เขาจะปั่นน้ำแล้ว นี่ไง ปั่นน้ำเลย
ระวังรถระวังรถ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยน้องชาย กับน้องขวัญเอาร้องเพลงให้ปู่ฟังหน่อยเมื่อคืน
ดังๆตอนนั้นก็หลวงพ่อปู่ที่ว่า
ร้องดังๆ ร้องไป กินข้าว เค็มก็เค็มเค็มก็เค็ม มานี่ข้างหลังหันหน้ามา เนี่ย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 
ป้ากลัวมากเลย
มีกินมีกิน จ้าเอ๋ ตาตาตา
แม่หอยแม่น
เอาออกสิลูก
อืม
เอาเอาพวกตักออก
ยิ้มอยู่นะเนี่ย
เอาพวกตักออกคนเก่ง อ่า พี่ขวัญอย่าใช้มือ
ไม่ใช่หอยแม่นสักหน่อย
มันดอกไม้อะ
อันนี้หน่วยความจำเยอะไหมคะ
วิ่ง
บับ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 
ไม่ใช่หอยแม่น
ค่ะมันคือเกสร
น่าพูดนานแล้ว
เดี๋ยวพึ่งก็มาต่อยเรา
โอ้
น้องคุณก็มาด้วยครับที่สวนคุณตาครับ
วางก่อนวาง วาง วางวาง เอออ้าวก่อนต้องขนก่อนจะถ่ายรูปด้วยกันดูกล้อง
มันคุยข้างนี้มันเปื้อน
เออเปื้อนก็ไม่เป็นไร
ได้ด้วย
เออถ่ายแม่ด้วยเห็นไหม
บับบับ น้องขวัญนะ
ได้นี่เล่นหนังดีเว้ยนู่นนู่นนู่น
ถ่ายไปให้พ่อน้องขวัญ
น้องคุณนู่นนู่นนู่น คิดถึงพ่อป๊อปไหมพ่อป๊อปวันนี้วันอะไรวันอาวันวันเสาร์ที่อะไรลูก
ที่
ที่ ที่ที่อะไร
ที่ห้ากับสอง
สองบวกกันเป็นเจ็ด
เดี๋ยวเขาจะจับตายแบบไม่หยุดให้ดูดูนะน้องขวัญ
อันตรายจริง คนยังอมข้าวอยู่
เฮียชายกลืนเลยครับป้าจะป้อน เดี๋ยวจะให้มาม่าดูตอนที่ป้อนแล้วอ่ะตอนที่ไม่มีข้าว
มะปราง มะปรางผมหวานนะ ใส่ปาก
ปั๊บปั๊บปั๊บยิ้มเร็ว
น้องคุณดูอะไรนู่น
อยากชาย กินไหม
นานอยู่เหมือนกัน
อย่าเอาน้ำกระเด็นใส่น้องนะลูก
เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นมันจะหกใส่ตัวเอง
เหมือนว่า เหมือนว่ากระเด็นแล้ว มาน้องคุณนะ
ของเราตัดยาวไว้แล้ว
ไป
แล้วเก็บมามัดตอนมาได้